คิดว่าแค่นี้ จะเอาฉันอยู่เหรอ
ไม่รู้สิ แต่ฉันจะเรียกเลือดออกจากแก ทีละแผล ทีละแผล ทีละแผล
เอาสิ ฉันไม่ได้บริจาคเลือดมานานแล้ว
หิน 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 หิน
นี่ไปกันเถอะ
เดี๋ยวนะ ขอสักทีเถอะ ไอ้แคร่ง
ใครแรงมาเราแรงไปนรกหน้าไหนก็ไม่สน ไม่หนีไม่หาย
BUGABOO อินเตอร์